กี่คำก็ยังเหมือนเดิม ทักทายทักทายนะครับผมอยู่กับผมอีกแล้วดรอ๋องพาหิว EP ที่ ไปดูกันเองนะครับจำไม่ได้ อยู่กับการกินกุ้งระเบิดแล้วก็ เมียงฮึ
ได้เลยนี่
ไอ้ยังวะ
ฮะ
ไก่ไก่เมียงนะ
ชีสสแน็คครับ
อ๋อกินอยู่กับการกินกุ้งระเบิดกับชีสสแน็คมื้อนี้ไม่ต้องเว้าอย่างไรครับ
เว้าเร็วไรล่ะเว้าเร็วเร็ว
สวบสวบเร็วๆ
อ้าว
โอ้แซ่บเกิน
ครับ
เฮ้ยมีไผวะ
นั่นยืดเพิ่มวะ
แม่นชีสมันออกเลย
ชีสอะไรนะอะไรนะ นี่นะ ครับ เฮ้ยยกของ อ่ะนะเนาะ
อันนี้แคบหมูห้างเนาะ
บ่แม่นครับหมูแห้ง
กรอบเนาะ
เฮ้ย
แม่ไม่ได้ใช้ครับวันนี้ครับแซ่บนะครับ
ได้ไหมใส่
น่าจะ ห้างสรรพสินค้าทั่วไปนะครับที่ขายเบิด
โอ้ ยามไปซื้อที่แมคโครป่ะครับ
ฮะ รักษากับกูมือกูไม่เกมมันน้ำคืออะไรวะ
เกมยังไงนี่
ฮะเกมเอสเทคเนี่ยเอสเทคเอสเทค ออตฮอตจังนี่ เอสเทคนี่นะ
โบนัสซ่านะ
เออนี่เอสเทคโบนัสซ่านี่ครับ นี่เล่นเว็บนี่นะมีโปรแจกทองทุกสิ้นเดือนเลย
เออดี
เออชวนหมูมาเล่นน้ำนะได้ค่าเนี่ยน้ำนะได้ไปเลย14,000ผู้เล่นเกมกับในหนีนะได้ค่าความทุกเดือน
คอมมิชชั่นกันแล้ววะ
1.1% หมูนี่ผ่านมาจะเล่นแล้วอ่ะสมัครใหม่นี่รับไปเลยคนละ 20% มีโปรวันเกิดแจกอีก 1,500 บาท
เกิดแจกอีก 1,500
เออ กูน่าไปเปลี่ยนวันเกิดสุมือเลย
แอดอะไรกันเลยนี่
ฮะ
มันแอดอะไร
SSCG VIP 88เฮ้ยอีกอันนึงก็ S69 GG อันนี้แหละ เออ S ได้2อัน
เออใส่แอดน้ำหนาพร้อม
เออ
ไปสนใจไหมกินกินกิน
เดี๋ยวว่าเขากูยังตัวว่ากูเกิดมานี่วะ เป็นเกมอะไรกันนะเอาวันเกิดแล้วกู เศร้าดีกว่าวะหิวเขาจังเลยเล่น
เฮ้ย เออเย้เอออ้าวก็บ่ร้องฮะ
เกือบตกตรงนี้
เย้ โอ้
โอ้โหทุกคน
เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วเว้ยมามา
เดี๋ยวผมจะร้องเพลงให้ฟังวันนี้
เฮ้ยเมียไม่เมียง
เพลงฝรั่งเลย
เออ
เพลงฝรั่งนะ
เออ
จัดมาเลยฮะ
เอา one
เพลงบ้านเกิด
two one two three
โอ้
โอนัน นั้น
ไหน
ไปบนนั้น
แนมไปเห็น
แนมไปทางนั้นเห็นนกเขาเขาบอกนะ
ต่อไปเอ๊ะมันก็ดี
ไปทางนี้
มันแนม ไม่ส่วน
บอก
หน่อไม้หน่อไม้หน่อไม้เออ
ฮัลโหลไซนาขึ้นมา
ไปเอาหอยนาขึ้นมาว่าหันนะ
เข้าไป
โมเมนนานามือกีตาร์ขึ้นมา
โอ้หนามือกีตาร์คือหมา
ส่วนหน้าตาเชฟแล้วคืองัวหน่อย
หน้าตาเชฟคืองัวน้อยเหรอซะ
ว้าว งัวหน่อย
งัวน้อยงัวน้อย
แล้ว
งัวหน่อย งัวหน่อย
หน้าคืองัวน้อยหน้าคืองัวน้อย
อันนี้
หน้าคือหำน้อย
หน้าคือหำน้อย
โอ้เย่หน้าคือหำน้อย
หำไม่ได้น้อยหำใหญ่ โอ้เย่
เป็นไงฮะเชฟผมร้องเพลงเมื่อกี้ได้ไหมเชฟ
ได้อยู่
เพลงฝรั่งฟังเพลงจีนไหม
เป็นอะไรเด้อ
อ้าวจัดเพลงจีนเลย
จะได้เพียง
one two one two one two
เอาเหอะ
one two three four five six seven eight nine ten โอ้ยับยับยับยาวไปเนาะ <laughs>
มา
แค่ยังวะ มาได้ดีนี่วันนี้
โชจิงใส่จงจงใส่สงสอย
โอ้ย
เขาบอกใส่ทรงซอยใส่ทรงซอย
ซอยสิงใส่ซอยจงใส่สงสอย
เสาเสาเสาเด้อเสาเด้ออย่าเห็นเด้อดิ
ซอยใส่ใส่ใส่จงใส่ยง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 ใจไปหมดแล้วไอ้สัตว์เอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วจะมาไม่เป็นเจ้าของเดือดหรอเชฟ สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะดรเอาฝากเพลงสักหน่อยหนึ่งดิ
สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องเชฟแบงค์และก็ช่องกระทะปิวมิวสิกด้วยนะครับมีเพลงสำเนาถูกต้องลงไปแล้วนะครับขอฝากไปเบิ่งไปคอมเมนต์เอาไปเล่นเอาไปหล่อเอาไปลองแล้วก็อีกเพลงหนึ่งเร็วๆนี้น้ำตาเทียมนะครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่า bye bye
Yeah Yeah
เอาละ
Yeah
เอาละ
Yeah
แย่
Yeah
มันเป็นอย่างไร
ยัง
มาคอยเดี๋ยวเขาเนี่ย
ยังไม่หยุด
ยังมึงยังไม่หยุดใช่ไหม
เซ็นสำเนาถูกต้องมาด้วยนะข้างหน้าถ้าเธอจะเหมือนนางฟ้านางสวรรค์ขนาดนี้เธอแอบหนีพระอินทร์มาเกิดใช่ไหมคนดีสารภาพมาเลยเดี๋ยวนี้